ธรรมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการมาเอาใจผู้ที่มักจะปวดหัว คอ แล้วก็ไหล่ติดคอบ่าไหล่ช่วงบนกันแล้วนะเจ้าค่ะคล้องผ้าขาวม้าเหมือนเดิมใต้รักแร้ ไม่ตึงเกินไปเหมือนเดิมแต่เราขอขมาผู้ที่เราจะดูแลก่อนนะคะ เราใช้ส้นเท้าเจ้าค่ะ โทษนะเจ้าค่ะ ส้นเท้าเนี่ยจะเป็นตัวที่เรา คอยคลึงแต่เราจะมีผ้าขาวม้า เราจะมีผ้าขาวม้า คอย balance ไว้เนี่ยแล้วก็จับเห็นไหมเราจะดึงผ้าไว้เนี่ย พวกที่เขาปวดเนี่ยเราจะใช้ส้นเท้าค่ะแล้วก็ข้อระวังคือ อย่าใช้แรงเยอะค่อยๆปรับเราบอกแล้วว่าเราจะค่อยๆปรับ โครงสร้าง นะคะผ้าขาวม้าผืนเดียวจัดกระดูกปรับโครงสร้างตอนนี้เรามาช่วงไหล่ช่วงคอเห็นไหมว่าเราค่อยๆซุกไปค่ะ นะเจ้าคะเนี่ยซุกไป ใช้ส้นเท้าของเราอย่างอ่อนโยน เห็นไหม นะคะแล้วพอเราปรับแล้วเราก็ดึงนี้ ตัวนี้ผ้าขาวม้าจะเป็นตัว balance น้ำหนัก จะทำให้เราไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่ค่อยเกินไป เหมือนนวดเขาเต็มที่แล้วตัวเราเองเราก็ออกกำลังไปด้วย สนุกดี ทำให้ผู้อื่นตัวเองก็ต้องมีความสุขด้วย นะคะอย่าไปเครียด เนี่ย อึ๊บตึง เนี่ย จะเป็นจังหวะ ไปทำหลายๆคนนะคะที่ติดๆนะหลุดเลยโดยเราไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องงัด ไม่ต้องทำอะไรให้เขาเจ็บเลย สบายไหมคะ
สบายมาก
เดี๋ยวเอาขึ้นคอนะ อึบอ่าทีนี้มาคอนะเจ้าค่ะ คอ เราโอบล้อมรอบศีรษะ ดูนะเราโอบล้อมรอบศีรษะแต่จับผ้าเห็นไหม นี่ตรงนี้ลองปิดดู ให้มาประมาณคิ้ว นะคะเหมือนประมาณนี้เราวิธีการวัดนะเจ้าค่ะ แล้วตรงเนี้ยเราจับผ้าเยอะๆเลยเจ้าค่ะ ให้อยู่ตรงท้ายทอย เพื่อจะได้ไม่หลุด ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ เราวิธีการทำ เราค่อยๆก่อน ยกเบาๆอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะอย่าทำไปเล่นไปนะคะ อันตรายเห็นไหมนี่ยก สบายเบาๆ เหมือนเราคลึง ผู้ป่วยปวดคอมึนหัวบ่อยๆ เลือดมันอั้นนะคะเบาๆเราจะโน้มเอียง มาใหม่ ตรงนี้อย่าลืมต้องผ้าหนาๆหน่อยนะ เพราะถ้าท่าบางๆเนี่ยเขาหลุดหลุดออกไปเนี่ยหัวจะกระแทกพื้นได้เนี่ย อ่าตรงนี้พอเรามั่นคงขึ้นละ เราก็ใช้ ผู้ป่วยสบายๆนะคะปล่อยสบายๆอืม เห็นไหม เบาๆนะคะอย่าประมาทแต่ผู้ที่ปวดคอเนี่ย จะสบายมากๆเลย อันนี้ซุกทุกอย่างไปที่ท้ายทอยนะ ถ้าเรากลัวหลุด ขันนิดนึงแต่อย่าไปปิดจมูกนะคะ ถ้าเราจะให้เกิดแรงเราก็กลับไปใช้ นี่เลยส้นเท้าของเรา balance ไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้า อึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเราทำให้เพื่อนระหว่างพักกลางวันก็ได้นะคะ เพื่อนจะสบาย มีอีกเยอะแยะเวลา ดูแล ผู้ป่วย หรือตื่นนอนมาเราเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนเลยออกกำลังกายแบบง่ายๆขี้เกียจขี้เกียจของเรานั่นแหละแต่ได้ประโยชน์สูงสุดเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเวลาเราน้อยมัวแต่ออกกำลังกายเยอะๆไปทำงานไม่ทันเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ เร็วที่สุดประโยชน์สูงสุดและปลอดภัยที่สุดคราวหน้ามาเจอกันนะคะธรรมสวัสดีค่ะ